สวัสดีครับ The Canteen นะครับ คลิปนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการหารที่มีตัวหารเป็นทศนิยมนะครับ ไม่ยากนะครับ เรื่องนี้มีตัวอย่างทั้งหมด สอง ข้อด้วยกัน เดี๋ยวเรามาลองดูไปพร้อมๆกันนะครับ ข้อที่หนึ่งนะครับ สามสิบ หาร ศูนย์จุดสี่ นะครับ สามสิบ เป็นตัวตั้งใช่ไหม เป็นจำนวนเต็ม ตัวหารของเราคือ ศูนย์จุดสี่ เป็นทศนิยม ในการหารถ้าตัวหารของเรานะครับเป็นทศนิยม ต้องทำให้เป็นจำนวนเต็มก่อนครับ โดยนะครับ ถ้าทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง เราต้องเอา สิบ มาคูณครับ คูณทั้งตัวหารและตัวตั้ง ถ้าเป็น สอง ตำแหน่งก็คูณร้อยนะครับ คูณทั้งตัวหารและตัวตั้งเช่นเดียวกัน อ่า จำนวนที่มาคูณเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งนะครับ อ่า อย่างเช่นอันนี้ใช่ไหม หนึ่งตำแหน่งเราก็ต้องเอา สิบ มาคูณครับ คูณ สิบ นะครับ ตรง สามสิบ นี้ก็ต้อง คูณ สิบ เช่นเดียวกัน อ่า สามสิบ คูณ สิบ กลายเป็น สามร้อย นะครับ ฟึบ หารด้วย ศูนย์จุดสี่ คูณ สิบ ใช่ไหม คูณ สิบ ก็คือค่าเพิ่มขึ้น ทศนิยมก็จะเลื่อนมา หนึ่ง ตำแหน่งนะครับ ฟึบ มาอยู่หลังเลข สี่ ก็กลายเป็น สี่ นะครับ นี่นะครับ อ่า หลังจากเอา สิบ มาคูณทั้งตัว ตั้งและตัวหารแล้วจะได้ สามร้อย หาร สี่ แล้วเราก็ทำการ ตั้งหารยาวนะครับ นี่หารเหมือนปกติเลย ฟึบ ตัวตั้งก็คือ สามร้อย นะครับ หารด้วย สี่ นะครับ อ่า มาช่วยกันหารนะครับ สี่ หาร สาม ได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม อ่า ตัวตั้งมันน้อยกว่า อ่า ตรงนี้จะใส่ศูนย์หรือว่าเว้นไว้ก็ได้นะครับ อ่า เพิ่มมาอีกตำแหน่งกลายเป็น สามสิบ สี่ ห้า ยี่สิบ สี่ หก ยี่สิบสี่ สี่ เจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ ได้ เจ็ด อ่า อันนี้ก็เป็น ยี่สิบแปด ทำการลบกันครับ ฟึบ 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 เหลือ สอง นะครับ อ่า นี่ขีดไว้ด้วยก็ได้ อ่า ต่อมาครับ ดึง ศูนย์ ลงมา ฟึบ สี่ เท่าไหร่ได้ ยี่สิบ ครับ สี่ ห้า นะครับ ยี่สิบ ทำการลบกันครับ ยี่สิบ ลบ ยี่สิบ ก็หมดพอดีนะครับ เหลือ ศูนย์ ดังนั้นนะครับ สามร้อย หารด้วย สี่ จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้า นะครับ ซึ่งเป็นคำตอบของ สามสิบ หาร ศูนย์จุดสี่ นะครับ ก็ได้ เจ็ดสิบห้า นั่นเอง นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวพี่เขียน สรุปไว้ให้ข้างล่างอีกครั้งหนึ่งนะครับ สามสิบ หารด้วย ศูนย์จุดสี่ นะครับ จะได้เท่ากับ เจ็ดสิบห้า เป็นคำตอบของเราในข้อนี้นะครับ นี่นะครับ จากโจทย์นะครับ สามสิบ หาร ศูนย์จุดสี่ ได้ เจ็ดสิบห้า มาดูกันต่ออีกหนึ่งข้อนะครับ เพื่อความเข้าใจมากยิ่งขึ้น ข้อที่สองนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หาร ศูนย์จุดหนึ่งสอง ตัวหารเป็นทศนิยมอีกแล้ว คราวนี้เป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งครับ หลังจุดมีเลขสองตัวก็สองตำแหน่งต้องคูณเท่าไหร่ครับ คูณด้วย หนึ่งร้อย ใช่แล้วนะครับ ถ้าสองตำแหน่งต้องคูณด้วยหนึ่งร้อย ฟืบ เมื่อคูณที่ตัวหารแล้วก็ต้องคูณด้วย หนึ่งร้อย ที่ตัวตั้งเช่นเดียวกันนี่นะครับ ฟึบ อ่า มาลอง ดูตัวเลขใหม่กันครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก นะครับ ฟึบ คูณไปอีก หนึ่งร้อย ก็คือเพิ่มศูนย์ให้มันไปอีกสองตัว ฟึบ หารด้วย ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณหนึ่งร้อย ค่ามันเพิ่มขึ้นใช่ไหม ไปอีกสองหลักใช่ป่ะ ศูนย์ สองตัวนี้ครับ ก็โดดมาอีกสองข้างค่าเพิ่มขึ้น หนึ่ง สอง จุดไปอยู่หลังเลขสองก็กลายเป็น สิบสอง นะครับ ปึ๊บ อ่า เมื่อปรับค่าใหม่จะได้เป็น หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย หารด้วย สิบสอง แล้วเราก็ทำการ ตั้งหารยาวเหมือนเดิมครับ ฟึบ ฟึบ หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อย นะครับ อ่า หารด้วย สิบสอง อ่า มาช่วยกันหารครับ สิบสอง หารหนึ่งไม่ได้นะครับ อ่า ก็ขยับไปอีกหนึ่งตำแหน่ง กลายเป็น สิบสอง สิบสอง หนึ่ง สิบสอง นะครับ อ่า ลบแล้วหมดพอดี ดังนั้นก็ดึงหกลงมาครับ ฟึบ สิบสอง หารหกได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหม ตัวตั้งมันน้อยกว่าตำแหน่งนี้เราก็ใส่ศูนย์เอาไว้ อ่า ดึงตัวต่อมาครับ เป็นเลขศูนย์ สิบสอง หารหกสิบครับ สิบสอง ห้า หกสิบ นะครับ ฟึบ ลบกัน เหลือ ศูนย์ ตำแหน่งต่อมาก็ดึงลงมาก็เป็นศูนย์เหมือนกันนะครับ ดังนั้น สิบสอง หารศูนย์ ไม่ได้ก็ใส่ศูนย์ไปนะครับ ดังนั้นนะครับ คำตอบของข้อนี้ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หาร ศูนย์จุดหนึ่งสอง จะได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ อ่า เดี๋ยวพี่เขียนสรุปไว้ตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบหก หาร ศูนย์จุดหนึ่งสอง จะได้เท่ากับ หนึ่งพันห้าสิบ นี่นะครับ จากตัวอย่างทั้งสองข้อนะครับ ถ้าตัวหารของเราใช่ไหมเป็นทศนิยม เราก็ดูว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง ถ้าหนึ่งตำแหน่งเราก็คูณสิบ ทั้ง ตัวหารและตัวตั้ง ถ้าเป็นสองตำแหน่งก็คูณด้วยหนึ่งร้อยทั้งตัวหารและตัวตั้ง แล้วถ้าเป็นสามตำแหน่งล่ะ อ่า ก็คูณ หนึ่งพัน ใช่ไหมทั้งตัวหารและตัวตั้ง โอเคนะครับ ลองไปฝึกทำกันดูนะครับ แล้วจะเก่งขึ้นชำนาญมากยิ่งขึ้น สุดท้ายนี้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง The Canteen ด้วยนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ